คำ ตอบ สองตัวเดียว ให้คำตอบแล้ว
ต้องอีกแล้ว ออกมาแล้ว บ้าเนี้ยก็กลัว
นะ
งวดนี้บ่
เรื่องตองหวดกันเนี่ย
1 มิถุนายนนี่เด้นี่มาเห็นว่า1 มิถุนายนปี2565นี่
อืม
เลขเด่นมี2มี8มี 4เลขวิ่ง
อืม
โอ้วันนี้ก็เสียงดังแท้นี้
ยังดังบ่ดังแค่ไหนเรียกแล้วเขา06เอ้าเขา 06กับ 12
หนึ่งสองหนึ่ง
2112ครับ
โอ้2112
ให้ผมจับชุดให้เท่านั้นแต่ว่าเลขวิ่งกับเขา3 ตัวมา1ตัว
เออ เออ
นี่เด้เลขวิ่งเขาทั้งหนึ่งทั้งศูนย์เนาะ
ครับผมเห็นมางวดก่อนนี่ครับผมนี่
เลขวิ่งกับเขาเลขเด่นกับเขาเอาถือไว้ถือไว้อาจารย์โชว์นี่ก่อนห้องหนึ่ง
เออ
โซ่เดี๋ยว
เรียกเขาเรียกเขา
เดี๋ยวนะคะ
กันซื้อ
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อีหลี
กันซื้อ21ก็ต้องซื้อ 12น้องไส้ผมหรือคนบ้านผมเนี่ยเขาก็ซื้อจังซี่
บ่ เออ
เขาซื้อ21เขาก็ซื้อ12น้ำก็รับทรัพย์ทันทีสองตัวท้ายผมว่ามันมีหลายรางวัล
อืม บ่ ครับ
มีทั้งบนทั้งล่างมีทั้งหน้าทั้งหลังมีรางวัลที่หนึ่ง
อืม
รางวัลที่หนึ่งแล้วบ่แล้วยังเป็นเลขชุด1ใบ 2ใบ30ใบอยู่กรุงเทพมีฮอดชุด20 ใบ
อืม บ่ อืม
แต่ว่าเขาบ่ทำหรอกครับเดี๋ยวนี้
เจ้าข่อยขึ้นย่างน้ำเจ้าโยงวัดบางหนึ่งอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ออกเฮียนได้บ่เนาะให้เลขตัวนี้วะเจอที่ไหนแตกเนี่ยเจอที่ไหนฟาดรวดชาติอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่าสนอง
อย่ามาฝาดผมเด้อ
เออ
FC เฮาสิบ่ได้รับทรัพย์ก้อนโตงวดต่อไปของทุกๆปี
<laughs> เออ
อศักดิ์สิทธิ์นี่จะให้ FC เฮารับทรัพย์ทุกๆงวด
ครับ
ของทุกๆปีตลอดไปจนฮอดมื้อตายเลขของผมนี่ใช้ได้ตลอดจนถึงวันตายไผกับยาย
ครับ
FC ตายหรือผมตายกับยายแต่ว่าได้สาบแช่งนี่ขึ้นเป็นมงคลแล้ว
อืม
หาน้ำเลี้ยงได้เลี้ยงได้ยินเลี้ยงมงคลก็ต่อไปก็สิเป็นเรื่องนี้
อืม
คือนี่ตัวเลขมงคลผมนี่ใช้ตลอดชีพกันว่าง่ายๆกันภาษาสุภาพแต่ได้ตลอดชีพ
อืม ครับ
ตลอดชีพคือตลอดไปตลอดไปจนสิ้
เขียนเบอร์โทรไว้นำเนี่ยเขียนเบอร์โทรใส่นี่ไว้นำเนี่ย
นอายุขัยไปเลย
FC เพิ่นคาเจียเพิ่นอยากไอ้อันโอนเงินโอนทองให้ใส่ค่าน้ำหมึกปากกาอิหยังนะ
15แต่ว่าผมเป็น เน้นแต่1หาม กับรับทรัพย์1221 คือเก่า
อืม อืม
FC บางท่านก็ซื้อ
ครับ
15ก็หา1น้ำซื้อ 21กับ12น้ำก็รับทรัพย์เป็นเลข2ชุดที่ผมจับให้เพราะบางท่านจะไม่ค่อยชอบตัวเลขที่ผมจับให้ก็ไปจับเอาแต่ว่างวดวันที่1มีนาคมปี2565นี่
ครับ อืม
ก็ได้แล้วตัวเลขได้ทันทีเพราะว่าตัวเลขของผมจะใช้ได้ตลอดชีพ
อืม ครับ
แต่ขอโทษได้หลายบางครั้งเพราะว่าออกสักชีออกสักชีคือว่าผมวนงบหน่อยรัฐบาลให้
ครับ
เพราะ เดือนหนึ่งมี2ครั้ง
ครับ
FC เขาจะได้รับทรัพย์ก้อนโต แล้วก็ ปีหนึ่งมี12เดือนก็ได้รับตลอดไป
ครับ
ให้ติดตาม พี่แอดมินทุกช่อง
ครับ
พร้อมจะรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
ครับ
คืองวดวันที่1มีนาคมปี21ขอโทษครับ1มิถุนายนปี 2565 ตัวเลขของผมนี่ใช้ได้ตลอดชีพกันเลยได้มาให้
ครับ
FC เฮาไปจับจองลอตเตอรี่รัฐบาลไทยไว้งบหน่อย
อีก2 มื้อ 3 มื้อนี่ก็ออกมาแล้วตัวลอตเตอรี่
ครับผมการที่ผมบอกว่าตัวเลขมงคลมันจะออกอยู่นี่เห็นบ่ครับ
ครับ
012นี่ ดึงมาใส่กันนี่ผมว่า
ครับ
ตัวเลขดาดีได้แต่ใบเสียผมยังบอกอยู่มัดจะอยู่ในนี่ตัวเลขที่ผมให้ค่อนข้างจะแม่นและแน่นอน
ครับ
ความรับทรัพย์ทันที
ซ่อมรับทรัพย์ทันที
คืองวดวันที่1 มิถุนายนปี 2565 นี่ FC เฮากับไปจับจองลอตเตอรี่
ครับ
งบหน่อยรับทรัพย์ทันทีคือผมตัวเลขของผมนี่ใช้ได้ตลอดชีพ
บัดนี้โซ่เลขไหมเนี่ยบัด
คือ มันมีตารางอยู่ของผมแต่ว่าผมไม่ได้มาโชว์อยู่บุญอยู่ไหนบ่ครับผู้ที่ผมอัดกรอบไว้อยู่
โอ้อัดกรอบไปเลย
ครับผมตัวเลขของผมนี่อัดกรอบไว้เรียบร้อยหนีไปใช้บ่ได้
บัดนี้ บัดนี้โซ่วันนี้เนี่ยบัดนี้นี่
คืองวดวันที่1มีนาคมปี 2565เลขเรียน
เหรอ
284อันนี้ยังไม่ได้จับชุดนี้ครับผมนี่
ยังมาจับบ่คือมาจับให้แหน่
ครับผม การที่จับอยู่ครับแต่จะบอกให้ฟังมันเป็นเลขเด่น
โอ้
งวดก่อนเลขงวดก่อนเด่นมาทั้ง1ทั้ง0เห็นป่ะครับนี่
บ่
โอ้มา 1กับเลขวิ่งมา2นี่ครับผมจับชุดให้เป็น2
งวดว่าเบิ่งเด้อ ครับครับ
1ที่ว่าผมจับจาก2เห็นป่ะนี่2 ตัวนี้มาไปใส่2
ครับ
1ตัวนี้
ครับ
ก็เลย2 1บางท่านก็ซื้อ12ไปเลยตรงๆก็รับทรัพย์ทันที
อาจารย์ได้หลายไปไหนรางวัลนี่
บ่ได้ครับผมบอกตรงๆคือมีแต่คนรอบข้างได้
ไม่ บ่
คนรอบข้างผมได้คือบริเวณ
โอ้
นี้ละ
เป็นผู้ให้
นี่ปะ
กสิแมนตัวครับผมให้ FC แล้ว เขาไปลงทุนแล้วแต่ว่า กันว่าตรงๆผมไม่ได้โกหกคือผมไม่ได้แต่ว่าผมไปเน้น15ผมไม่ได้เน้น 2112
โอ้ โอ้ เน้น15ให้ว่าให้15ครับไอ้21เนาะแต่ว่าไปเน้น15
ครับผม ครับผมก็เลยก็บ่ได้แหละครับผมคือบอกง่ายๆรถบ่ได้
ไอ้ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลอยู่นี่เป็นตัวเลขวันที่1 มิถุนายนบ่โอ้มิถุนายน
มิถุนายน คืองวดสิมาเนี่ยครับผมงบหน่อยรัฐบาลไทย
โอ้
คือเลขวิ่งก็คือ4
4
ครับผมเลขวิ่งนี่คือ4 เลขเด่น
เลขวิ่งคือ 4
คำตอบออกมาก็คือเลี้ยวเห็นเลยคือเห็น 2จะได้ก็มาแน่นอนนี่คือเห็น2คำตอบออกมา
โอ้ สองมาอีกสองมาอีกแค่
ครับผมนี่คือ2นี่เป็นคำตอบคือ2ที่แอดมินมีตัวเลขหากว่าสอบต้องออกสักชิดออกสักชิดออกสักชิดจะจัด ชุดให้ นี่แน่นอนนี่มันเป็นคำตอบเลยครับผมนี่
โอ้คำตอบ
2มาแล้ว1ตัวแน่นอนแต่ว่าผมจะจับชุดให้ทันทีให้ไปจับจองรัฐบาลไทยลอตเตอรี่ งวดวันที่1 นี่คือเลขเด่น
ครับ ครับ จับสิจับลักษณะใดร่องให้
ก็ผม ก็ถอดออกมาจากเลขเด่นนี่แหละตัวเดียวกัน
ครับผม
ไม่ FC เขาตัวเดียว
ครับครับแล้ววิ่งสี่แล้วมาจับใส่กับสองมาได้บ่
เลขซี่นี่คือเป็นเลขกำลังวันตรงเลขออกวันพุธ
ครับ
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ ตรงกับวันพุธ 2 บวก 2ก็เป็น4คือเก่ามาจากว่าเป็นเลขวิ่งคือตรงกับวันพุธ
ครับ ก็กระจับใส่42มาได้บ่ครับ
อืม
ก็ได้แต่ว่ามันเป็นคำตอบเราคือให้2ตัวเดียวแล้ว
อ๋อ
หากที่แอดมินมัก4ก็ใส่เป็น42เลยก็ได้บนบวกล่างคือเก่า
ครับ
อืม
แต่ว่าผมจะจับชุดให้ไป3ชุด
อืม
อืมเขียนใช่นี่เขียนใช่นี่เนี่ยเขียนใส่วางกลางนี่มันสิยาวลงไปมันสิถ่ายรูปยาก
ครับผม
มันถ่ายรูปยาก ครับ
สองมัน ที่ผมจับชุดให้บางมันจะว่าอยู่ในชุดตรงนี้ครับผมแต่ว่าให้
ครับผม
FC เข้าไปจับเอาแต่ผมจะจับตัวที่ผมพร้อมจะให้รับทรัพย์ก้อนตัว
อืม ครับครับ
ให้ FC เข้ามารับทรัพย์ก้อนตัว
อืม เนี่ย คือเขียนไปสั่นคือบ่เขียนขึ้นมานี่
บ่อันนี้คือผมจับชุดให้เลยครับผมนี่
โอ้ เอาโซ่เนี่ยโอ้ให้สามหางคนตัวนี่
ครับผมงวดนี้จะสามหาง
25 27 29นี่
ครับผมคือแน่นอนคือคำตอบมันออกมาแล้วคือสอง
ครับ
คำตอบออกมาแล้วคือสองตัวเลขมงคลงวดวันที่ 1 มิถุนายนปี 2565บัดนี้หาก
ว่านี่ ก็คือว่าเป็นตะมันใจถึงว่านี่คือว่าเสียงดังแท้ ฮะ
FC บ่มักน้ำตัวผมที่จับชุดให้นี่
ครับ
ในกรณีพร้อมที่จะบ่ มักตัวเลขมงคลที่ผมจับชุดให้
ครับ
ให้มี2มี8มี
โอ
4ให้ FC ไปจับเอา
้ ครับ
พ่อเข้าใจป่ะครับผม
เข้าใจครับ
ใช่ครับ
บัดนี้ผมนี่ออซักซิดงบหน่อยรัฐบาลให้เห็นคำตอบแล้วผมเขียนบอกให้เลยคำตอบคือ 2ผมเลยเน้นให้เลย29แต่ว่าสุดสำรองคือ25
ครับ
27 มั่นใจมากแน่นอนงวดวันที่1มิถุนายนปี
ครับ
2565 นี่แตกแน่นอนพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
ครับ แตกแน่
นี่ถึงเวลาแล้วครับผมถึงเวลา FC เขาจะได้รางวัลไงแล้วเนี่ย
อืม
ให้ไปจับจองลอตเตอรี่ไว้เลยถึงเวลาแล้ว
ครับ ครับ อืม ถึงเวลา
บุญพามาบุญพารวยบุญพาโชคบุญวาสนาเข้ามาฮอดเราสิได้รับ6 ล้าน12 ล้าน30 ล้าน
ครับ
ชุดใหญ่
เจอที่ไหนแตกแน่
นี่
ฟาดรถ
ครับผม
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
นี่ ถูกต้องคำตอบมันคือ2ผมให้คักๆแล้วนี่คือ2บอกง่ายๆครับคือให้
ครับ
คักๆแล้วคือ2
อันนี้เป็นงวดที่สามของอาจารย์ที่ถือติดกันเนี่ย
ครับผมเลขวิ่งผมให้ตัวเดียวกันครับผมให้4ไปก่อน
แมน อ่า
อืม
เอาของงวดนั้นให้42มามันก็เข้า42 นั่นเด้
แมนแมน
เมื่อก้อนนี่แหละ
แอน
อ่า
ครับผมเพราะว่า
ครับงวดก่อนน่ะ
มัน
รัฐบาลไทยเขา ประกาศผลรางวัลคือตรงกับวันพุธ
ครับ
วันที่1มิถุนายนตรงกับวันพุธคำตอบมันก็คือ2หากท่านชอบสองยังก็เอาไปจัดเอาแต่ว่าผมจัดให้ FC เฮาเพื่อง่ายๆไปจับจองรัฐบาลไทยลอตเตอรี่งบหน่อย25 27 29ไม่ต้องกลับ
อืม
อืม สุดยอด
แล้วบ่กลับ
ครับ กันมักเลขวิ่งกันว่าง่ายๆก็เห็น2แล้วว่าคำตอบนี่เอาไปใส่24จัง4ก็ได้เอาไปใส่28ก็ได้
ครับ 22ได้บ่ครับ
ได้ครับผมแต่ว่าคำตอบมันคือ2
อ๋อ ครับ
อืม
คือผมให้2อย่างไรมาแน่นอนงวดวันที่1มิถุนายนปี 2565แต่ว่าผมนี่ออสักซิดงบหน่อยรัฐบาลให้จับให้ 25 27ก็เด่นให้พร้อมครับผมนี่
อืม ครับผม
29งวด FC เฮาบุญมาฮอดแล้ว
ครับ
วาสนา จะได้ทันทีเลย6 ล้าน
ครับ โอ้น่าสนใจเลขชุดนี้
12 ล้าน 30 ล้าน
อืม
ให้ FC เฮาเบิ่งกะคักเบิ่งกะคักเบิ่งกะคักแม่นแท้
ก็ ว่า
ตัวนี้ล่ะครับผมนี่ 29 เนี่ยตัวเด่นเนี่ย
โอ้ครับครับครับ ครับ
คืองวดคือประจำวันที่ 1ตัวเลขนี่มันใช้ได้ตลอดชีพตัวเลขมงคลของผมนี่
ครับ อืม ฝากสูตรนี่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน
ครับ
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
งวดเฮาจะได้รับทรัพย์ก้อนโตคืองวดนี้แหละงวดวันที่1มิถุนายนปี2565ที่งวดก่อนผมให้21ให้
ครับ
FC ไปรับทรัพย์ก็คืองวด
ครับ
12ก็ดีใจนำ FC
อืม ฮะ
ให้เสียมันเฮาต้องเสียมันศรัทธาเสียมัน
ครับ
มีปัญญาความ
ครับ
ได้แน่นอนนี่ตัวเลขนี่
ครับผม เอา
ที่ผมให้ผมก็ให้อยู่ประจำตัวเลขมงคลนี่ผมให้ตาดอนพุตาเฮา วัดกุนแฮเฮาวัดจุมศรีเฮา
ครับครับ
คุณล่ะครับผมตัวเลขผมก็ให้มาเรื่อยๆรับทรัพย์ตลอด ก็มีแน่บางรุดเป็นบางครั้งแต่ว่าเฮากับความรับทรัพย์ทันที
ครับ
บุญเฮามาฮอดวาสนาเฮามาฮอด ก็รับ6 ล้าน
ครับ
ทันที
อืม
หายากครับผมนี่ เพราะคำตอบผมให้คำตอบความนี่
ครับผม
บางครั้งนี่ การเข้าไปสอบมันมีคำตอบทั้งหลังพร้อมครับผม
ครับ
บางท่านก็ที่เบิ้งคำตอบเลยนี่คือผมให้คำตอบไปนั่เลยนี่คือตอบ
ครับ
โอ
ออกมาคือสอ้ง
คือสูตรเด้งรัดเลย
ครับ
ครับผม ให้คำตอบแล้วหาก
อืม
FC เขาบ่สอบทั้งผมกับ
บ่เป็นหยัง
ครับบ่เป็นหยังคือผมให้คำตอบคือสองผมก็เลยจับชุดให้25
ครับ
27 29
คันบ่เชื่อผมก็บ่เป็นหยัง
กะถูกต้องครับผมบ่เป็นหยังเพราะว่าอยากให้
แม่นบ่
FC เฮารับทรัพย์ก่อนตัวคือเก่า
ครับ แล้วถามถึงความมั่นใจอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
มั่นใจจนมีคำตอบหมดแล้วครับผมคือ ถามปุ๊บตอบปั๊บเลยนี่
อืม
นั่นแหละครับเรียกมีคำตอบให้เรียบร้อยคือสองนี่คือคำตอบ
โอ
ก็เลยจับชุดออก้มาให้เป็นชุดเด่นคือ29 ชุดร่องก็ 27 25
โอ้งวดนี้เสียงดังฟังชัดเลย งวดนี้เสียงดังไม่ต้องใส่ไม้เลยดีมากเลย งวดนี้
แต่ว่าหาก FC ว่าสอบกับบ่เป็นหยังเพราะว่ามีบนบวกล่างของผมอาจเข้าล่างของท่านอาจเข้าบน
อ่า
อ่า
มันเป็นสามชุดบนก็ได้เพราะเข้าใจป่ะครับพี่แอดมินนั่นละ
ครับครับ
แมนมันมีโอกาสเป็นไปได้เบิดหลายหยังก็ได้
ครับเพราะว่าเอาว่าถือใจว่าถือใจกับว่าเป็นหยังแต่ว่ามันถูกต้องแล้วของผมนี่
อืม ครับผม
ถูกต้อง
เนี่ย
ของผมถูกต้องทันทีลงทุนปุ๊บก็รับทรัพย์ทันทีเลย
ไม่ถูกใจแต่ถูกต้อง
ถูกต้องครับผม
ครับ
โอ้แน่นอนนี่เลย หืม สุดยอด
อ่า นี่ว่าโอเคเนาะ
ครับผม
ก็สรุปบัดนี้จะขออนุญาตสรุปนะครับ ตัวเลขอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์วันที่1มิถุนายน2565นะครับในส่วน แยกออกมากันมีเด่นกับวิ่ง
ครับ
วิ่งนี่ให้วิ่ง4แต่ว่าเด่นมีเด่น2เด่น8เด่น4ซึ่งกระจับคู่ไปแล้วก็คือมี2 5 2 7 2 9ซึ่งการเน้นไปอยู่29แต่ฟันขาดเลยนี่ว่า2น่าจะมา 100% ผุนเนาะหรือล้านเปอร์เซ็นต์ผุนบ่
ครับ กะ 100%กับล้านเปอร์เซ็นต์ตัวเดียวกันครับผม
เนี่ย
อืม
ครับผม หมายถึง100%กับล้านเปอร์เซ็นต์ตัวเดียวกันครับพ่อพี่น้องครับ เอาลองเอาไปเปลี่ยนแนวทางเมืองในส่วนของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ไว้ทั้งใต้คันผู้ใดอยากโทรหาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ปรึกษาหรือว่าอยากอีหยังก็โทรหาเพิ่นได้เนาะ
ครับผม
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็รับอยู่ตลอด เอาจะในคลิปนี้ก็ ชัดเจนนะครับพ่อพี่น้องครับ